การทำข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ บางทีเราคาดหวังผลผลิตจะให้ดีเท่ากับข้าวโพดตามฤดูกาลไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือสภาพอากาศ ที่ร้อน แล้วก็ระบบน้ำที่เราใช้นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพาเราทุกคนมาเก็บเกี่ยวข้าวโพดร่องคู่พันธุ์ 9979c กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเก็บเกี่ยวจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันครับ แปลงนี้ก็เป็นข้าวโพดพันธุ์ 9979c ที่หยอดร่องคู่ แล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดในการให้น้ำนะครับทำหน้าแล้ง ตั้งแต่วันหยอดมาจนวันเก็บเกี่ยวก็มีอายุประมาณ110วันนะครับ ข้าวโพดหน้าแล้งลักษณะใบ ที่แห้งก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ แห้งเหลืองกรอบไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ฝักกันนะครับ แปลงนี้ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ แต่ปีนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนร้อนมากนะครับ นี่ก็เป็นขนาดฝักนะครับ ขนาดฝัก ของ 9979c ที่มีอายุ 110 วันนะครับทำหน้าแล้ง ข้าวโพดร่องคู่นะครับ แล้วก็ระยะห่างของต้นนะครับ ระยะห่างของต้นก็ประมาณนี้นะครับ เป็นข้าวโพดร่องคู่นะครับหยอดร่องคู่ไว้ มาดูที่ฝักโดยทั่วไปก่อนนะครับ ก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ถ้าระยะห่างดีๆก็ฝักค่อนข้างจะใหญ่นะครับใหญ่110 วันนะครับ ตั้งแต่วันหยอด ก็กาบพองเลยนะครับ แห้ง นี่ขนาดฝักนะครับ นี่ตรงนี้ระยะห่างค่อนข้างจะห่างนิดหนึ่งขนาดฝักก็เลยจะ สมบูรณ์ดีเลยนะครับ ข้างในนะครับ ก็ขนาดฝักก็ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็มีฝักทุกต้น นี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้เก็บเกี่ยวไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวรอการเก็บเกี่ยวเดี๋ยวเรามาดูที่ ฝักกันดีกว่านะ นี่ก็จะเป็นขนาดฝักของ 9979c ที่ทำหน้าแล้งร่องคู่นะครับ มีอายุ110วัน ก็ หลวมนะครับเมล็ดหลวมแล้วนะครับเดี๋ยวลองหักดูด้านในกัน นี่นะครับ ก็ แกนเล็กนะครับ เมล็ดยาวลึกดีนะครับ แล้วก็ ส่วนปลายติดสุดเลยนะครับ 9979c ทำหน้าแล้งระบบ น้ำหยดร่องคู่นะครับ การเก็บเกี่ยวเท่าที่ลุงหนุ่ยสังเกตมานะครับก็ไม่มีหลุดไม่มีร่วงนะครับ ก็แสดงว่าการเก็บเกี่ยวไม่มีปัญหาสำหรับการทำข้าวโพดร่องคู่นะครับ ก็ ขนาดฝักโดยทั่วไปเลยนะ การทำข้าวโพดหน้าแล้งนะครับบางทีเราคาดหวังผลผลิตจะให้ดีเท่ากับข้าวโพดตามฤดูกาลไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือสภาพอากาศ ที่ร้อน แล้วก็ระบบน้ำที่เราใช้นะครับ มาฝักนะครับของตัวนี้เป็นร่องช่องนี้เป็นช่องร่องคู่นะครับ ทำรอบที่3ของปีเลยนะครับแปลงนี้ ก็จะมีเล็กๆบ้างนะครับก็อยู่ความถี่ห่างของต้นนะครับ ถ้าต้นไหนทีก็จะฝักเล็กหน่อยหนึ่ง ตรงนี้เท่าที่ผมถามเจ้าของมาคือว่า สายน้ำหยดตันนะครับ ต้นสูง แต่ฝักเล็ก อายุ110วันนะครับตั้งแต่มันหยอดเดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูเมล็ดกันดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นสีสันของข้าวโพด 9979C ที่เก็บเกี่ยวออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เม็ดใหญ่ลึกดีนะครับ เม็ดใหญ่ยาว สำหรับคลิปนี้หนุ่ยขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ